สามเทคนิคนะคะ เพิ่มเงิน เพิ่มรายได้ สิบ เท่า ต้อนรับปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ครูแองจี้สอนสร้างแบรนด์มาแล้วนะคะ วันนี้ครูมีวิธีนะคะ ที่จะทำยังไงให้คนธรรมดามีรายได้เพิ่มขึ้นแบบ สิบ เท่า สตาร์ทแบบรวดเร็ว ติด speed นะคะ ต้อนรับปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะทุกคน สิ่งที่ทุกคนนะคะ พลาดก็คือว่าเขาไม่รู้จักการใช้คำพูดพิเศษพิเศษนะคะ ในการเรียกเงินเข้ากระเป๋า หรือว่าดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าค่ะทุกคนนะคะ ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปเลยนะคะ ที่เคยได้ยินมานะคะ ก็คือว่าเวลาที่ชีวิตมีความสุขอยู่ในสัมมนาเนี่ยจะเข้าใจดีนะ แต่ออกนอกสัมมนาเนี่ยเริ่มที่จะไม่เข้าใจและไม่เข้าใจกฎแรงดึงดูด หรือว่าทำยังไงให้ตัวเอง เป็นบุคคลที่หาเงินง่าย เป็นบุคคลที่หาเงินไว เป็นบุคคลพิเศษที่จะหาเงินได้หลั่งไหลมาจากทุกทิศทุกทางนะคะ ทุกคน ข้อที่หนึ่งนะคะ ทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ทุกคนคะ เพราะพวกเขาลืมที่จะอวยพรให้กับตัวเองค่ะนะคะ ก่อนนอนนะคะ เราต้องหัดรู้จักอวยพรตัวเองนะคะ ทุกคน อวยพรยังไงล่ะนะคะ เดี๋ยวครูดูมือถือนิดนึงนะ วันนี้เข้ามาแล้วก็ช่วยช่วยแชร์กันหน่อยนะคะคำอวยพรนะคะ เป็นสิ่งที่เรามีอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือว่าเราต้องหัดรู้จักขอบคุณร่างกายของเรานะคะ ขอบคุณร่างกายของเรานะ ที่เรามีร่างกายครบ สามสิบสอง ประการนะคะนะคะ สุขภาพทุกวันนี้ฉันแข็งแรงดีมากเลย ฉันขอบคุณวันนี้ที่ฉันมีพลังงานที่ดีในการทำงานนะคะ ฉันขอบคุณที่วันนี้ฉันเจอรอยยิ้มมากมาย ทุกคนยิ้มให้ฉันนะคะฉันขอบคุณเรื่องราวดีๆวันนี้ที่เกิดขึ้นในวันนี้ วันนี้คนข้างๆที่นอนข้างๆฉัน ขอบคุณนะ อ่ะ ครูก็จะขอบคุณลูกสาวตัวน้อยของครูนะคะ ขอบคุณลูกสาวตัวน้อยนะ นอนข้างๆ แล้วทำให้ฉันมีความสุขในทุกๆวันเลย ขอบคุณนะ ขอบคุณอาชีพการงานของฉันนะ ที่ทุกวันนี้ทำให้ฉันมีกินมีใช้ได้อย่างสบายๆเลย หัดอวยพรให้กับตัวเองค่ะทุกคนคุณจะรู้สึกถึงแรงปาฏิหาริย์เลยนะ ถ้าเรารู้จักอวยพรให้ตัวเองเนี่ย มันจะเป็นการเปลี่ยนไปที่แท้จริงอ่ะ มันจะพลังงานมันจะไม่เดิมๆ เคยได้ยินคำว่าพลังงานไหมคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีพลังงานในตัวเองนะคะ ความรวยก็เป็นพลังงานอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคน มันจะไม่ใช่แค่อะไรราบเรียบแบบธรรมดา ความรวยคือพลังงานอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคน พอโลกภายในของคุณมีความสุขนะคะ ทุกคนมันก็จะเหมือนบ่อน้ำแบบที่เอ่อล้นออกมาเลย ใครเห็นผู้คนเห็นเราก็จะเห็นเรา แต่ภาพที่เรามีความสุขนะคะ แต่ใครบางคนเนี่ยที่แบบข้างในเนี่ยเหือดแห้งเลย เพราะเป็นการแสดงความขาดแคลน หรือเขาไม่รู้จักใช้วิธีการนี้ เขามีแต่ความขาดแคลนมากขึ้นมากขึ้น เปรียบเสมือนนะคะ บ่อน้ำในทะเลทราย ที่เราเติมน้ำเท่าไหร่ เติมลงไปเท่าไหร่ มันก็เหือดแห้ง ไม่มีวันที่จะดูอิ่มและชุ่มฉ่ำ และก็มีความสุข เหมือนคนที่มีความสุขมาจากข้างในอะค่ะ มองเห็นสิ่งรอบตัวเนี่ย เป็นสิ่งที่มีความสุขได้เสมอ มองเห็นสิ่งรอบตัวเนี่ย มีแต่ความมั่งคั่งที่เราจะใช้ทรัพยากรตรงนี้ในชีวิตของเราได้ตลอดเวลาเลยนะคะทุกคน ค่ะ และตรงนี้นะคะ ต่อให้คนบางคนนะคะ ถูกเติมน้ำเท่าไหร่ แต่เขาขาดแคลน เขาก็ไม่สามารถที่จะมีความรู้สึกว่าเติมเต็มในใจได้เลย เหมือนบางคนนะมีคนรักนะคะ ที่คอยเติมเต็มน้ำให้เขาอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่พอมาวันหนึ่ง พอเขาคนนั้นไม่อยู่แล้วนะคะ ไม่มีใครคอยเติมความรักความหวังดีให้แล้ว เหมือนเขาก็จะอยู่ไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นบุคคลที่เติมไม่เคยจะเต็มนะคะ เพื่อนๆเคยเจอไหมคะ บุคคลที่ไม่เคยเติม เติมยังไงก็เติมไม่เต็ม เพราะว่ามันมีความขาดแคลนในใจอยู่ตลอดเวลา เขาไม่เคยสำรวจว่าสิ่งที่เขากำลังเป็นอยู่นั้นนะมันคืออะไรนะคะ ถ้าคุณนะคะเป็นน้ำพุแห่งชีวิตนะคะ มีแต่ความมั่งคั่ง มีแต่ความสุขเหลือเฟือ สุขจนล้นทะลักออกมาให้ผู้คนเห็นนะคะ ผู้คนก็จะรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่น่าคบหา คนนี้เป็นคนที่มีน้ำใจนะคะ คนนี้เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น คนนี้มีแต่รอยยิ้ม คนนี้มีแต่ความสุขนะคะ กับอีกคนนึงนะคะ ที่แบบขาดแคลน แล้วก็วันหนึ่งนะคะ เหมือนต้นไม้อะเราต้องทำการรดน้ำใช่ไหมคะ รดน้ำแล้วเขาก็จะมีความสุข แต่เมื่อไหร่ก็ตามต้นน้ำ เอ่อ ต้นไม้ที่ขาดน้ำเนี่ย มันก็จะเหี่ยวแห้ง แห้ง แห้ง แล้วก็ตายไปในที่สุดค่ะทุกคน นะคะ ตัวมนุษย์เราก็เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รับการหล่อเลี้ยงอะไรบางอย่าง มันก็จะเกิดเป็นความแห้งแล้ง แห้งแล้งไปที่สุด มนุษย์เนี่ยอยู่ได้ด้วยความหวัง ใครก็ตามถ้ายังมีความหวัง และเป้าหมายจะอยู่ได้ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีทั้งความหวังและเป้าหมาย นั่นก็คือชีวิตก็คือเตรียมตัวที่จะไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วค่ะ ไม่รู้จักที่จะอวยพรตัวเองนะคะ เราก็จะเริ่มรู้สึกในใจเราก็จะขาด ขาด ขาดแล้วค่ะ ทุกคน แห้ง แห้ง แห้งแล้วก็เหี่ยวแห้งตายไปนะคะ เพราะฉะนั้นกฎธรรมชาตินะคะ การที่เรารู้สึกขาด เราก็จะรู้สึกขาดมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าหากคุณไม่เริ่มที่จะอวยพรตัวเองนะคะ คุณไม่เริ่มพูด ไม่เริ่มต้นที่จะพูดกับตัวเองดีๆนะคะ แล้วรอให้ใครมาพูดกับเราดีๆนะ คุณก็จะรอนานมากเลย หรือว่าใครที่ทุกวันนี้ยังไม่ขยันนะคะ แล้วรอให้คนนะมาช่วยเหลือเรานะคะ หรือว่าเราต้องรอให้คนอื่นมาช่วยเราอยู่เรื่อยไป ถ้าวันนี้เราไม่รู้จักควบคุมจิตใจตัวเองนะคะ ต้องรอให้คนข้างนอกเนี่ยมาคอยเร้ารมใจเราตลอดนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณจะกลายเป็นคนที่ต้องพึ่งพาสิ่งรอบตัวอยู่ตลอดเวลา และถ้าณวันใดวันหนึ่งนะคะ ที่เราไม่ได้สิ่งนั้นนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าเกิดเป็นความขาดแคลน และการที่เราเป็นคนที่ขาดแคลนนะคะ เราก็จึงดึงดูดคนที่ขาดแคลนเข้ามาในชีวิตของเราด้วยค่ะ ทุกคนนะคะ ทุกคนวันนี้กลับบ้านไปนะ อย่าลืมที่จะไป อวยพรให้ตัวเอง อวยพรให้ตัวเองโชคดี อวยพรให้ตัวเองเจอแฟนที่ดี อวยพรให้ตัวเองชีวิตมีแต่ความสุขนะคะ อวยพรให้ตัวเองมีแต่ชีวิตที่ขาขึ้น อวยพรให้เงินในกระเป๋าเนี่ยต้อนรับปีใหม่เนี่ยให้รวยรวยรวยเลยนะคะ อวยพรให้ตัวเองได้พบแต่สิ่งที่ดีในชีวิต เพื่อเราจะเตรียมตัวนะคะ มีการเพิ่มเงินในกระเป๋าเราแบบสิบเท่าในปี สองพันยี่สิบสาม นี้เลยค่ะ ครูอวยพรแล้วนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ฟังคลิปครูแล้วก็ไปทำตามนะคะ ทุกคนก็จะมีความโชคดี ครูแองจี้ปรารถนาที่จะเห็นทุกคนมีรายได้เพิ่มพูนนะคะ จากคลิปวิดีโอนี้ค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ
ชอบสาระธุรกิจแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูแองจี้ด้วยนะคะ ครูแองจี้จะมีคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเพื่อช่วยในการทำธุรกิจในทุกๆวันค่ะ